นะ ใส่ไปเลยใส่ฝาครอบเลย <coughs> ถ้าทำครบๆจบๆเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ3 ปี 4 ปีค่อยมาเจอกันครับ วิธีการใช้งานของเครื่องยนต์เล็ก4จังหวะนะครับ คาบูผ้าปั๊ม หรือว่าคาบูลูกลอย ก็เหมือนกันครับวิธีการใช้งาน ตัวนี้จะพิเศษหน่อยคือถังน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับอย่า นะครับอย่าเอาน้ำมันคาไว้ในถังนะครับเทออกให้หมดเลยนะครับแล้วสตาร์ททิ้งไว้ให้เครื่องดับเองนะครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ คาบูผ้าปั๊มครับลูกยางปั๊มสายน้ำมันพวกนี้ครับ จะยืดอายุการใช้งาน ประกอบล้อแม่เหล็กนะครับ บล็อกลมอยู่ด้านหลัง ประกอบคอยเข้าไปนะครับ วิธีการประกอบตามสูตรเลยนะครับ อันไหนถอดก่อนใส่ทีหลัง อันไหนถอดทีหลังใส่ก่อนนะครับ ระยะห่างคอยจากแม่เหล็กนะครับ ก็มีในคลิป ในช่อง YouTube แล้วนะครับถ้าอยากรู้กดเข้าไปดูได้นะครับ การประกอบ เสร็จตัวนี้วันนี้จะประกอบอยู่ 3-4 ตัวนะฮะ วันนี้เช้าๆหน่อยงานหน้าร้านเงียบๆก็มาทำงาน ส่งต่างจังหวัดนะครับ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะทำการเทสเครื่องไว้แล้วก็ จัดส่ง เจ้าของเดิมนะครับ โดยการลูกค้าถามเข้ามาอีกว่าจะต้องทำไง ไม่ต้องทำไงครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับไม่ต้องโอน 2,400 บาทนี้ไม่ต้องโอนมานะครับให้ไปเก็บเงินปลายทาง คอยตัวนี้ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่ใช่คอยเดิมนะครับ แต่ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะประกอบ ให้ฟังเสียงดู สินค้ารับประกันเลยครับ ถ้าทำแบบนี้ใช้งานยาวๆ 3 ปี แน่นอนครับ ต้องเสียเป็นเรื่องปกติ แต่ถือว่าคุ้มนะฮะ ดูแลรักษาใช้งาน 2-3 ครั้ง ถ่ายน้ำมันครั้งหนึ่งนะฮะเพราะ แข้งน้ำมันเครื่องเล็กมากเลยครับ ลูกสูบเล็ก เสียก็ซ่อมกันไปครับ ถ้าซ่อมแพงเกินไป ก็ มีหัวใหม่เยอะแยะครับตอนนี้ แต่ถ้าอยากได้ของแท้ ก็ส่งมาได้ครับ ให้เป็นเสื้อเดิมของเดิม ถ้าทำจบๆจะไม่เกิน 3,000 ครับ นะฮะ ถือว่ายังไม่ค่อยมีใครทำนะครับ เกี่ยวกับการ ตีปอกสูบ ฝังปอก ฝังบ่าวาล์วเครื่องยนต์เล็กพวกนี้นะฮะ ถึงจะทำแต่ไม่มีใคร ประกอบแล้วรับประกันให้แบบนี้ฮะ เราถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ถ้าสนใจ ซ่อมแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ ทางเราจะประเมินราคาก่อนซ่อมก่อน ทุกครั้งเลยนะฮะ ถ้าแพงเกินไปเราก็จะไม่ทำให้ลูกค้านะฮะ มันมีเหมือนกันนะครับที่ลูกค้าส่งมาแล้วซ่อมไม่ได้คือ ตัวไหนนะที่เสื้อแตก นะ แตกทะลุเกินไปครับ นะฮะ ทะลุทั้งฝาด้านล่างด้านบนนะครับ ใช้แบบฮฤโหดมากเลยนะฮะตัวนี้ผมก็จะไม่ทำนะฮะเนี่ย แบบเนี้ยแตกแบบนี้ ให้เป็นเทพยังไงก็ ไม่สามารถจะ ผมก็จะเชื่อมได้นะแต่ไม่รับประกันนะฮะเพราะมันเป็นท้องอ่างพอดีนะฮะ ก็มีหลายอาการครับ เราจะประเมินราคาก่อนซ่อมทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะซ่อมแบบมั่วๆนะครับ ตัวนี้ที่คุยกับลูกค้าไปคือ คาร์ดของแกยังดีอยู่นะครับเป็นคาร์ดแท้ ผมจะไม่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างไหนที่มันดีเดิมอยู่ก็จะไม่เปลี่ยน ส่วนมากที่ทำมาก็จะเป็น Honda แท้ครับ ของเทียมทำได้ไหม ของจีนทำได้ครับ แต่ราคาต้นทุนการซ่อมมันเท่าของ Honda แท้ครับ มันจะไม่คุ้มครับ เพราะเครื่องจีนมันถูกอยู่แล้ว <coughs> ลูกค้า สั่งอีกนะครับ สายน้ำมันตัวนี้เปลี่ยนให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทำการจัดเปลี่ยนให้หมดครับ เริ่มขั้นตอนการประกอบ ไฟเบอร์คาบูนะครับ น็อตแต่ละตัวนะครับมันเป็นน็อตเฉพาะของมันนะครับจะใส่สั้นใส่ยาวต้องดูด้วยนะครับ แต่มันเป็นเกลียวเดียวกัน ใส่ยาวเกินไปก็จะไม่พอดีนะฮะ ช่างหลายคนเจอมาแล้วครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยทำไมน้ำมันพ่นออกทางรูระบายครับผมก็บอก <coughs> ต้นคลิปไปแล้วว่าต้อง ดูอะไรไปบ้างนะครับ ตัวสายน้ำมันนะครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนนะตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ใช้งานไปสักพักแล้วเครื่องดับนะครับท่านลองดูนะครับใต้ถังกองใต้ถังนะครับตัวนี้ตันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ไปใหม่ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวการ ประกอบการส่งซ่อมของลูกค้านะครับ แล้วก็จะใส่คาบูเข้าไป ก็จะเสร็จแล้วครับ ช้าหน่อย อธิบาย ช้าๆครับ ให้เข้าใจกัน ว่าทางร้านเรา ทั้งมือสองและ งานส่งซ่อม จะทำเหมือนกันครับ มาตรฐานเดียวกัน อะไรไม่ดีเปลี่ยนให้ใหม่เพื่อ ลูกค้าจะใช้งานได้ยาวๆครับ ทางร้านเราถือว่าครบจบ ในที่เดียวนะฮะ ฮอนด้าแท้รหัสตัวนี้เลยฮะ4038485นะครับไม่ได้ตัดต่อคลิปมโนนะครับ บางคนว่าเอาคลิปเก่าๆมา รีวิวใหม่ นะฮะ ทำกันแบบนี้เลยครับ ลูกค้าที่ ส่งมา จะให้เราจัดทำคลิปแบบนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับอยากเห็นว่าทำอะไรไปบ้างทักมาครับ เดี๋ยวทางเราจัดให้ฮะคลิปนี้น่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้ทำไมประกอบคาบูแบบนี้นะฮะทำไมไม่ใส่เดี๋ยวทางเราจะ ลองเครื่องก่อนครับให้ผ่านเสร็จเรียบร้อยค่อยประกอบทั้งหมดนะครับที่ไม่สำคัญก็ยังจะไม่ประกอบนะครับ ไส้กรองอากาศพวกนี้ ของแกจะเป็นไส้กรอง อยู่ไหนดูไส้กรองอากาศนะ ไส้กรองที่ติดมาเป็นฟองน้ำยุ่ยๆอะฮะ เนี่ยเป็นฟองน้ำแบบนี้นะแต่ทางเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเป็นฟองน้ำเดิม แท้ของ Honda เลยนะฮะ เนี่ยมันยาวเกินไป ดูตัวนี้นะฮะเนี่ยสายแท้สายเดิมจะประมาณนี้นะฮะ จะไม่เกะกะอ้อมไปอ้อมมานะฮะ น้ำมันก็จะเป็นน้ำมัน แก๊ส91ที่ผมใช้ทุกวันนะฮะ เติมให้ลูกค้าไปรวมทั้งเอาไว้ล้างเครื่องนะครับ ทำไมต้องใช้ 91 คือ ราคาถูกนะฮะ เซฟต้นทุน อ่ะลองเลยสตาร์ทเลย ย้ำน้ำมัน สตาร์ทไม่เกิน5 ครั้ง นะครับ เดี๋ยวจะทำการตั้งรอบคาบูนะฮะ ตั้งรอบเดินเบาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอวอร์มเครื่องสักพักนะครับ เอาจับรอบเอาเครื่องจับรอบดู เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไม่หลุดอีก ตอนนี้ วอร์มเครื่องนะครับ 2,000 ประมาณนี้นะครับ ที่ควันที่เห็นออกมานะครับคือควันที่ค้างจากท่อไอเสียของเดิมนะครับเพราะ ของเดิมมันพ่นออกมาทางท่อไอเสียนะฮะเครื่องมันหลวม เสียงเนี้ยใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะให้เครื่องเผาไหม้ ลองเร่งดูเร่ง ให้มันเผาท่อความร้อนเผาท่อนะครับ สังเกตดูนี่คือคราบน้ำมันเก่านะฮะน้ำมันเครื่องเก่า กำลังจะเผาไหม้นะฮะที่ควันออกมานี้ไม่ใช่เครื่องหลวมนะครับเดี๋ยวเราจะวอร์มเครื่องทิ้งไว้นะครับแล้วมาแกะหัวเทียนดูนะครับ เริ่มจะจางๆนะครับควัน รอบเดินเบาจริงๆแล้วจะอยู่ที่ ประมาณ 1,500 รอบนะฮะ ลองตั้งดู ถ้ามีเครื่องวัดรอบเนี่ยมันจะตั้งง่ายครับ ตามสเปคตามที่ถูกต้องประมาณนี้ พอละแล้วลอง เนี่ยเห็นควันหรือเปล่าเริ่มหายไปละ ลองกระตุกคันเร่งดูลองเร่งดู เนี่ยครับ เดี๋ยวทางเราจะสตาร์ททิ้งไว้แบบนี้นะ รอบเดินเบานะลองกดคันเร่งค้างไว้ดูมันสะดุดไหม รอบยังขึ้นได้อยู่นะ ลองกระตุกคันเร่งมันติดมือไหม เนี่ยครับเร่งติดมือนะ เนี่ยรอบเดินเบาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่ารอบนะครับ 1,500 รอบนะ6เนี่ยค่อยๆลดลงนะ สังเกตดูควัน หมุนรอบๆเลย เนี่ย ควันจะหายไปแล้วครับ เอาลองปิดเครื่องแล้วเปิดหัวเทียนดู เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูสีของหัวเทียนนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันครับ ถ้ามันแห้งมันใสก็ถือว่าใช้ได้นะ ดูความ เอาตั้งขึ้นหน่อยเอาตั้งขึ้นหน่อย นะฮะ สีหัวเทียนจะ แบบนี้นะครับถือว่า เจ๋งเลยครับ เผาไหม้หมดจดเลยนะฮะ ถ้าสตาร์ททิ้งไว้สังเกตดูเผาไหม้หมดไม่หมดนะฮะ คาบูจะเป็น ละอองน้ำติดด้วยนะฮะลองหมุนที่คาบูฮะ จะมีละอองน้ำติดที่คาบูนะฮะ ประกอบแล้วสตาร์ท warm ทิ้งไว้เลย ตัวนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวทางเราจะ warm เครื่องทิ้งไว้ แล้วก็จะมา แกะดูอีกทีครับ ดู ว่ามีน้ำมันซึมว่ามีอะไรเสียหายก่อนการจัดส่งอีกทีนะครับคลิปนี้ถือว่าจบสิ้นในการประกอบ เครื่อง 4 จังหวะตัดหญ้า Honda นะครับ ถ้าไหนสนใจส่งซ่อม ได้เลยนะครับทำแบบนี้ใช้งานยาวๆรับประกัน ยาวๆเลยครับเนี่ย ตัวแท้เนี่ย รหัสเครื่อง ที่ท่านส่งมาไม่ต้องกลัวว่าจะสลับกันนะครับทางเราได้จดไว้ทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับ ท่านไหนที่ยังไม่รู้การตีปลอกสูบการประกอบ กดติดตามทั้งช่อง YouTube และ แฟนเพจ Facebook ได้ครับร้านตู่บริการเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ